อะไรกัน เกิดอะไรขึ้นกับฉันน่ะ ทำไมตัวฉันถึงมีขนเต็มตัวแบบนี้ ทำไมฉันถึงมีหางด้วยอะ แล้วทำไมห้องที่ฉันอยู่มันถึงใหญ่ขึ้นยังกับตัวฉันย่อส่วนไปอะ มีแต่คำถามเต็มหัวฉันไปหมดแล้วระหว่างที่ฉันเดินเข้าห้อง อยู่ๆฉันก็วูบไป พอลืมตามาอีกทีฉันก็กลายเป็นร่างกระต่ายแล้ว ฉันงงไปหมดแล้วตอนนี้ เมื่อก่อนเคยได้ยินแต่คนพูดกันว่า โลกเรามีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า ครึ่งคนครึ่งสัตว์ แต่ฉันคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่า หรือว่านิทานหลอกเด็ก แต่ใครจะไปรู้ว่าอยู่ๆตัวฉันเอง จะกลายมาเป็นกระต่ายได้ล่ะ แล้วฉันจะคืนร่างคนยังไงเนี่ย แม่ ฉันต้องไปหาแม่ แม่อาจช่วยฉันได้ ดีนะคะ ที่ฉันยังไม่ได้ปิดประตูห้อง ไม่งั้นแย่แน่ๆเลยล่ะ ฉันรีบวิ่งไปด้วยสี่ขาของฉัน ค่อยๆหย่อนขาทีละสองข้าง ลงบันไดเกือบ20 ขั้นนะ โอ้แม่เจ้า อยากจะบ้า ทำไมมันลำบากอย่างนี้เนี่ย และในที่สุดฉันก็มาถึงแม่แล้วค่ะ เอ๊ะ นี่กระต่ายใครเนี่ย มาอยู่นี่ได้ยังไง เอ๊ะ รู้จักอ้อนด้วย มหวา นี่กระต่ายของลูกหรือเปล่า มหวา ทำไมไม่ตอบแม่นะ แม่ฉันจึงก้มลงมาอุ้มฉันไว้ แล้วเพ่งพิจารณาตัวฉัน จนในที่สุดแม่ก็จำฉันได้ นี่มหวาเหรอลูก อ๋อ ในที่สุดลูกของแม่ก็กลายร่างได้แล้ว โอ้เจ้ากระต่ายน้อยน่ารักจริงๆเลย ลูกงงอยู่ใช่ไหมล่ะ คืองี้ ลูกน่ะเป็นลูกครึ่งคนครึ่งกระต่าย พอได้เลือดมาจากแม่ แต่ที่แม่ไม่ได้บอกลูก เพราะว่ารอให้ลูกกลายร่างได้นี่แหละ แม่ขี้เกียจอธิบายมาก มา แม่จะสอนให้ลูกกลับเป็นร่างคน ลูกต้องตั้งสมาธิ แล้วนึกถึงสิ่งที่ลูกอยากทำตอนเป็นคน แล้วร่างกระต่ายไม่สามารถทำได้ ส่วนถ้าต้องการเป็นกระต่าย วิธีก็เหมือนกันเลยจ้า ลองดูนะ ในที่สุดโลกก็กลับมาอยู่ในสัดส่วนที่ฉันเคยเห็นมาตลอด 19 ปีแล้วค่ะ โล่งออกไปที แต่เอ๊ะ ทำไมฉันรู้สึกหนักๆนะ พอเอามือไปจับผมว่าหูกระต่ายของฉันยังอยู่ค่ะ แล้วจะทำยังไงเนี่ย แม่คะ ทำไมหูหนูทิ้งเป็นแบบนี้ล่ะคะแม่ ไม่ต้องกังวลลูก ครั้งแรกก็เป็นแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ชิน ดีนะที่ฉันไม่ต้องออกไปไหน เพราะช่วงนี้ปิดเทอมอยู่ เลยไม่เครียดมากว่าต้องจัดการยังไง อ้อ แล้วก็เก็บของเลยนะ พรุ่งนี้แม่จะให้ลูกไปเก็บตัวที่หอพัก The Half Blood ที่รวมลูกครึ่งมนุษย์เอาไว้ และไม่ต้องถามจ้ะ แม่ขี้เกียจตอบ อะไรของแม่เนี่ย ฉันว่าจะถามว่าให้ฉันไปทำไม ไปทำอะไร แต่แม่ก็ดันตัดบทและหนีขึ้นห้องไปแล้วอะ หลังจากที่แม่มาส่งฉันเสร็จก็ขับรถออกไปเลยค่ะ ไม่ทวงไม่ถามลูกสาวเลย แต่ดีหน่อยค่ะ ที่ที่นี่มีพนักงานมาช่วยฉันยกกระเป๋าขึ้นห้อง ระหว่างที่เดินขึ้นมาพนักงานคนนั้นก็แนะนำที่นี่ค่ะ ที่นี่เป็นหอพัก ที่ลูกครึ่งมนุษย์ที่ยังอายุไม่ถึง 25 ปี ต้องมาอยู่ทุกๆปิดเทอม ที่นี่มีเครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ทั้งห้องอาหาร ห้องสมุด โรงหนัง สปา สนามกีฬา เรียกได้ว่ามีครบทุกอย่าง แต่เพียงแค่ที่นี่ต้องอยู่ห้องกับรูเมทค่ะ พอมาถึงห้องที่ฉันต้องอยู่ ก็พบว่ามีอีกเตียง แล้วก็มีคนอยู่เรียบร้อยแล้ว แต่เจ้าของเตียงนั้นไม่อยู่ในห้อง เห็นพนักงานบอกว่าเธอชื่อนาตาชา อายุ 20 ปี เป็นลูกครึ่งเสือ พอฉันได้ยินดังนั้น ฉันถึงกับขนลุกเลยค่ะ คิดได้ยังไงเนี่ย ให้กระต่ายมาอยู่กับเสือเนี่ยนะ แล้วถ้าวันไหนเธอหิวมากลางดึก จะไม่จับฉันกินเอาเหรอ คิดแล้วก็เครียดค่ะ งั้นเลิกคิด แล้วขอดูลาดเลาก่อน ตอนฉันมากินอาหารเย็น ถึงกับต้องอึ้งกับห้องอาหารและเมนูต่างๆเลยค่ะ นี่มันสวรรค์ชัดๆ เธอเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย ระหว่างที่ฉันกำลังอึ้งอยู่นั้น ก็มีเสียงผู้หญิงดังขึ้นมา ฉันจึงหันไปมองเธอ ฉันดูออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอว่าเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกนะ เปล่าหรอก แค่ทุกคนที่มาที่นี่ครั้งแรก พอได้เห็นห้องอาหารก็ตาวาวทั้งนั้น อ่ะ ฉันชื่อโรสนะ ฮับของฉัน เป็นแม่กวางน้อยจ้ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับที่นี่ ถามฉันได้เลย เพราะฉันคือแหล่งข่าวที่ดีที่สุดของ The Half Blood จ้ะ หลังจากที่เธอพูดจบ ฉันก็แนะนำตัวและชวนเธอไปกินข้าว ต้องผูกมิตรไว้ค่ะ ตั้งแต่ฉันมาที่นี่ฉันยังไม่มีเพื่อนเลย เหงาจะแย่แล้ว แล้วเราก็เลือกโต๊ะนั่งกินข้าวกัน แต่ทันใดนั้น สายตาฉันก็ไปสะดุดเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าตาสะสวย และดูโดดเด่น ผมของเธอเป็นสีทองสลวย แต่ติดที่ใบหน้าเธอช่างเย็นชาเหลือเกิน ลอส นั่นใครน่ะ ฉันเอ่ยถามรถออกไป เธอหันไปมองตามที่ฉันบอกแล้วรีบหันหน้ามาทันที ท่าทีของรถดูรุกลี้ลุกล่นแปลกๆ เธออย่าได้ไปจ้องเขานักนะ เธอคนนั้นน่ะ ชื่อนาตาชา ฮับของเธอคือเสือ สัตว์เล็กๆอย่างเราน่ะ ไม่มีใครไปยุ่งกับเธอหรอก แต่สิ่งที่ยิ่งกว่านั้นคือ เธอเป็นคนที่น่ากลัวมาก ไม่คบค้าสมาคมกับใคร แถมยังนิ่งและเย็นชาสุดๆ เธอเองก็อยู่ให้ห่างจากเขาไว้นะ ฉันขอเตือนเลยล่ะ นาตาชาเหรอ ทำไมชื่อคุ้นจัง ชื่อนาตาชาเหรอ คือ เธอเป็นรูมเมทของฉันเองนะ ฮะ จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นเธอต้องระวังตัวไว้ดีๆนะ หรือไม่ก็ ไปขอเขาย้ายห้องเลย มันไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งโรส ฉันคงทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก แต่ว่าฉันจะระวังตัวแล้วกัน ฉันไม่เห็นด้วยเท่าไหร่กับการที่มองคนแค่ภายนอกแล้วไปตัดสินเขา ถึงนาตาชาจะเป็นคนนิ่งๆเย็นชา แต่เธอก็ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนสักหน่อย หลังจากกินข้าวเสร็จเราก็แยกย้ายกันกลับห้อง เพราะนี่ก็เย็นมากแล้ว พอเดินกลับมาที่ห้องฉันก็เห็นว่ามีคนเข้าห้องน้ำอยู่ สงสัยนาตาชาจะกลับมาแล้ว รอสักพักเธอก็เปิดประตูห้องน้ำออกมาด้วยสภาพผมที่เปียกอยู่ แต่มันดูเซ็กซี่มากเลยค่ะ ฉันถึงกับใจเต้นไปเลยล่ะ เมื่อเห็นเธอใกล้ๆขนาดนี้ สวัสดีฉันชื่อมหวานหาเป็นกระต่าย ตั้งแต่นี้ไปฉันจะเป็นรูเมทของเธอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ และฉันก็ส่งยิ้มที่แม่เคยบอกว่ายิ้มแบบนี้ก็เพื่อให้เธอรู้สึกว่า ฉันไม่เหมือนคนที่พยายามตีตัวออกห่างจากเธอทั้งที่เรายังไม่ได้พูดคุยกันสักคำ สวัสดีฉันนาตาชาเครื่องเสือ เธอพูดแค่นั้นแล้วก็ไปล้มตัวลงนอนที่เตียงเลย เฮ้ยเธออย่าเพิ่งนอนสิ มาเซ็ตผมให้แห้งก่อนเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก ฉันวิ่งไปดึงเขามาแล้วก็จัดการเซ็ตผมให้เธอ ก็ฉันกลัวเธอไม่สบายนี่นา แต่เห็นนาตาชาก็ไม่ได้ว่าอะไรฉันสักหน่อยเมื่อฉันเช็ดผมให้เธอจนแห้งดีแล้ว เธอก็ยังนิ่งอยู่ จนฉันเห็นว่าเธอหลับตาฉันก็เลยปลุกเธอให้นอนดีๆเธอไม่เห็นเป็นเหมือนที่คนอื่นเขาว่าเลยค่ะ ออกจะเหมือนลูกแมวตัวน้อยมากกว่า จากนั้นฉันจึงลุกไปอาบน้ำบ้าง พอออกมาข้างนอกเหมือนฝนกำลังจะตกเลย ทำให้ฉันเริ่มกลัว ตั้งแต่เด็กๆเวลาฝนตกฉันจะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ยิ่งถ้าฟ้าร้องด้วยแล้ว และไม่มีแม่อยู่ด้วยฉันถึงกับร้องไห้ออกมาเลย และแล้ว ฝนก็เทกระหน่ำตกลงมาอย่างบ้าคลั่ง สักพักฉันก็เห็นแสงสีขาวแลบออกมา นั่นเป็นสัญญาณบอกว่า ต่อไปจะเป็นเสียงฟ้าร้อง นั่นทำให้ฉันรีบยกมือมาปิดหูทั้งสองข้างแล้วนั่งคุดคู้ ร้องไห้ออกมา จนฉันรู้สึกถึงว่ามีอะไรบางอย่างกำลังโอบกอดฉัน ฉันเงยหน้าขึ้นไปพบว่าคือนาตาชาเองค่ะ เธอกอดฉันไว้แน่นแล้วลูบหลังฉันเหมือนกำลังปลอบฉันอยู่เธอกอดฉันไว้จนฉันคล้อยหลับไป เช้าวันใหม่ฉันตื่นขึ้นมาแล้วพบว่ากำลังนอนกอดนาตาชาไว้อยู่ แต่ฉันก็ยังไม่ยอมขยับตัวออกจากเธอ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ฉันรู้สึกอยากกอดเธอไว้ให้นานๆ มันอบอุ่นและรู้สึกปลอดภัยมากค่ะ เรื่องเมื่อคืนทำให้ฉันประทับใจเธอมากยิ่งขึ้น เธอไม่เหมือนกับที่คนอื่นพูดถึงเธอเลยจริงๆค่ะ เธอเป็นคนดีคนหนึ่งเลย เพียงแต่ฮาฟของเธอ และนิสัยที่นิ่งๆเงียบๆ แสดงออกไม่ค่อยเก่งของเธอ ทำให้ผู้คนเกรงและกลัวจนไม่กล้าที่จะเข้าหาเธอ นาตาชา เมื่อคืนขอบคุณมากๆเลยนะ ฉันกลัวเสียงฟ้าร้องอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ ถ้าอยู่บ้านก็จะมีแม่มาคอยปลอบนะ ฉันบอกกับเธอไปหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จ ไม่เป็นไร แต่ถ้าฝนตกอีก เธอมาหาฉันก็ได้ เธอบอกกับฉัน ฉันเลยหันไปยิ้มให้เธอด้วยความดีใจ ดีเลย ตั้งแต่ฉันมาที่นี่ยังไม่ค่อยรู้จักใครเลย มีเธอแบบนี้ฉันก็จะได้สบายใจ งั้นเราไปกินข้าวกันดีกว่า หลังจากนั้นฉันก็ลากแขนนาตาชาลงไปกินข้าวด้วยกันเลย เมื่อมาถึงห้องอาหาร ทุกคนที่อยู่ตรงนั้น ก็มองมาที่เราสองคนและหันไปซุบซิบกัน จนฉันรำคาญสายตาพวกนั้นจริงๆ ฉันกับนาตาชาไปทำอะไรให้ ทำไมถึงมองกันด้วยสายตาแบบนั้นนะ เธอไม่ควรเดินมากับฉันนะ ไม่งั้นจะไม่มีใครคุยกับเธอ แล้วก็จะเจอสายตาแบบนี้ล่ะ นาตาชาบอกกับฉันในตอนที่เราไปเอาอาหารแล้วมานั่งกินที่โต๊ะในมุมเงียบๆมุมหนึ่ง เธอบอกว่ามุมนี้เป็นมุมโปรดของเธอ เพราะไม่ค่อยมีคนเดินผ่านเท่าไหร่ ไม่เห็นจะสน แค่ฉันมีเธอเป็นเพื่อนก็ดีแล้ว ฉันไม่ได้อยากมีเพื่อนเพิ่มสักหน่อย ฉันบอกกับนาตาชาไป จากนั้นนาตาชาก็ยิ้มและกินข้าวต่อ วันต่อมา นาตาชา ช่วยฉันด้วย อยู่ๆหูกับหางของฉันก็โผล่มาแบบนี้ ฉันต้องทำยังไงอะ แล้วเราจะไปโรงหนังกับเธอได้ยังไงอะ ฉันอยากจะร้องไห้ค่ะทุกคน ด้วยความที่ฉันยังไม่สามารถควบคุมสัญชาตญาณได้เท่าไหร่ด้วยละมั้งคะ งั้นวันนี้ก็ไม่ต้องไปไง ฉันไม่ยอมให้ใครมาเห็นเธอในสภาพแบบนี้หรอกนะ สงสัยฉันต้องฝึกเธอบ่อยๆแล้วละมั้งมอฮวา เธอตอนนี้นี่มันน่ารักเกินไป นาตาชาเอ่ยขึ้น ทำให้ฉันหน้าแดงตัวแดงไปทั้งตัวเลยค่ะ ก็คนมันเขินนี่นา ดูพูดเข้าสิ2 เดือนต่อมา เวลาก็ล่วงเลยมาจนในที่สุด มหาลัยก็กำลังจะเปิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้วค่ะ เพื่อนๆตอนนี้ก็เริ่มเปิดใจให้ และเริ่มทำความรู้จักกับนาตาชามากขึ้น จนตอนนี้เรามีเพื่อนทำกิจกรรมต่างๆมากขึ้น เรียกได้ว่าสนุกสนานกันเลยละค่ะ กลับถึงบ้านแล้วส่งข้อความมาหาด้วยนะ นาตาชา ได้อยู่แล้ว เธอก็ด้วยนะ ถ้าถึงแล้วก็ทักมา แล้วว่างๆฉันก็จะไปหาเธอบ่อยๆ อย่าดื้ออย่าซนนักล่ะยายกระต่าย ฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นสักหน่อยจ้ะ <laughs> โอเค โอเค โมฮวาขอบคุณนะที่เข้ามาในชีวิตฉัน ขอบคุณจริงๆ ระหว่างที่ฉันและนาตาชาอยู่ด้วยกันนั้น เรามีกันและกัน ดูแลกันและกัน เราเติมเต็มซึ่งกันและกัน จนตอนนี้ฉันขาดเขาไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ขอบคุณหอพัก The Half Blood ที่ทำให้เราทั้งสองคนได้มาเจอกัน แล้วเจอกันใหม่ปิดเทอมหน้านะคะ